วันนี้ก็ท่านเยื้อน ที่มาอยู่เป็นสมภารวัดนี้ก็ <coughs> มันก็เป็นลูกศิษย์วัดป่าบ้านตาด ก็เวลาบวช ยังอายุอย่างน้อยก็อยู่ที่นั่น <coughs> มันโง่ยิ่งกว่าหมาตายนะ เข้าใจไหม มาอยู่นี่มันจะฉลาดยิ่งกว่าหมาตายหรือมันจะโง่ยิ่งกว่าหมาตายให้เอาไปพิจารณากันนะ เราไม่ยืนยัน ให้เอาพินิจฉัยกันเอง <coughs> ท่านโสภาก็เหมือนกันดูแถวนี้มีแต่ลูกศิษย์ของวัดป่าบ้านตาด <coughs> ท่านโสภาไหนบ้านทางไหนที่เราผ่าน
ทัพไทยฮะ วัดทัพไทยที่ผ่านมาแล้วครับ
อันนี้ขบขันเลยนะ มันมาขายหน้ามันจะบ้างเมื่อวาน ถ้าขายหน้าพอคบกันอย่างนี้ <coughs> เขาเอาหมูมาปล่อยลูกหมูกำลังน่ารัก มาปล่อยไว้ในวัดป่าบ้านตาด ซึ่งเราก็วิตกวิจารณ์ แล้วก็ถามหมู่เพื่อนถ้าสมมติว่าปล่อยไว้ให้อยู่ที่นี่สองตัวนี้ มารักษาไว้นี่แล้วโตขึ้นมานี่หมูที่ มันเป็นภัยต่อ คนได้พลิกคนได้ ถ้าอยู่ที่นี่เป็นได้เพราะหมูและกวาง เก้งแถวนี้เป็นภัยต่อคนได้ทั้งนั้นเนาะ นี่เราทำไงล่ะ เพราะที่นี่มันก็แคบแต่ว่า ปรึกษากันก็ลงความเห็น ว่าเอาตามหัวหน้าหัวหน้าคือเราเอง เอาไปไว้วัดสีชมพูแต่เนื้อที่มันตั้งหลายร้อยไร่ มันอยู่สะดวกสบายว่ะ แต่ก่อนมันก็เคยมีเพื่อนฝูง เอาไปปล่อยที่ทุ่งกำมังยังมีเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยเอานี่ไป ให้เพื่อนฝูงเสียไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ตกลงให้ <coughs> เอา จะมอบความไว้วางใจให้ใครแล้วอ่ะ มอบความไว้วางใจให้ท่านโสภา ท่านโสภาวัดอะไร
วัดทัพไทยอะครับ
วัดทัพไทย
ครับ
ให้เอาหมูนี่ไปปล่อย คือเอาหมูใส่รถไป ตัวหนึ่งหรือสองตัวก็ไม่เดียว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเหรอ
ครับผม
เอาหมูใส่รถนี้ไป ให้ท่านโสภาเป็นผู้นำเอาไปปล่อยที่ โรงสีชมพูขั้นไปไปไม่ถึงไหนท่านโสภานี่เลยหลับในรถพ่อข้อไปเลยไอ้หมูก็โดดลงจากรถหายเงียบ ไปเลยนะ พอตื่นขึ้นมาไม่ทราบหนูลงไปทวีปถึงทวีปไหน มาก็ทราบเรื่องอย่างนั้น ว่าท่านโสภาเอาหมูไปแล้วท่านโสภาไป นั่งหลับ อยู่ที่รถนั่นแหละหมูอยู่ในรถมันโดดออกไม่เห็น ว่างั้น พอได้ความชัดเจนแล้วก็ ท่านโสภาต้องออกจากวัดนี้โดยด่วนนะเห็นไหมล่ะ การสอนท่านผมไม่ได้สอนเหมือนสอนหมูสอนหมานะ ผมสอนคนผมสอนพระ สอนด้วยเจตนาสุดส่วนของผม นี่ผมไว้วางใจท่านให้ท่านเอาหมูไปปล่อยหลังจากที่ท่านได้รับการอบรมแนะนำสั่งสอนทุกอย่างจากผมแล้วฟังเที่ยว นี่ท่านเอาหมูไปปล่อยตัวเดียวยังไม่ถึงไหน ให้หมูตกโดดลงรถไปตายแล้วท่านจึงไม่สมควรแก่คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ผมถอดมาจากหัวใจมาสอนท่านเพื่อความฉลาดแม้รักษาหมูตัวเดียวก็ไม่ได้ ท่านไม่ควรจะอยู่ในวันนี้เตรียมของให้ออกเห็นไหมล่ะ นี่แหละท่านโสภาจึงถูกขับมาอยู่นี่เข้าใจเหรอ ไม่เป็นโทษหนักขนาดไหนก็แล้วก็เป็นโทษขนาดหมูนั่นแหละเข้าใจไหม ถ้ามันรอลงไปอีกขนาดหมานั่นแหละเข้าใจไหมโทษขนาดหมูขนาดหมานั่นแหละ นี่ไล่มันมาอยู่นี่ เข้าใจแล้วเหรอ เล่าให้เขาฟังเมื่อวานอยู่ศาลาหัวเราะกันลั่นเลย มันถูกขับได้ อ้าวให้มันสมเหตุสมผลกันที่ใช่ไหมล่ะ ก็เราเองเป็นผู้มอบความไว้วางใจท่านโสภาอยู่กับเรามาเท่าไหร่สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ความฉลาดรักษาหมูตัวเดียวไม่ได้มันสมควรหรือจะอยู่วัดนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นโรคระบาดไปหมดวัดนี้จะเป็นวัดแบบเดียวกัน อะไรอะไรไว้ใจกันไม่ได้ จะชิบหายไปกวางหมดเพราะอำนาจแห่งความเลวร้ายของวัดป่าบ้านตาดมันตาดก็ตายไปหมูหมาเป็ดไก่ผู้คนเข้ามาในวัดนั้นจะชิบหายหมดเลยเข้าใจไหมเพื่อรักษาสมบัติจำนวนมากไว้จึงได้ท่านโสภาไปเสีย ยอมเสียสละหมูตัวเดียว ดีกว่าสละคนทั้งแผ่นดินที่เข้ามาวัดป่ามันตาดเข้าใจไหมล่ะ มันมีเหตุมีผลอย่างนั้นที่เข้าใจไหมเฮ้อ มีอะไรที่ไล่มา